ถึงแล้วเฝอติ๋ม อันเดียวพอ นี่ปาท่องโก๋ใช่ไหมจานหนึ่ง เราทำเฝอด้านหน้านะ นี่เป็นเนื้อ เข้าไปนั่งกัน มาแล้วทุกคนเฝอเมื่อกี้สั่งไปนะสองชาม เฝอติ๋มร้านนี้เฝอเนื้อ นี่เนื้อเป็นแบบนี้นะนี่เนื้อชิ้นเล็กๆเขาบอกว่าเป็นเจ้าเก่าแก่นะสั่งมาเมื่อกี้มีเฝอสองชาม กับอันเนี้ยปาท่องโก๋อันเนี้ย150,000แล้วก็นี่น้ำมานี่ น้ำอะไรนะพ่อ
จอตัก
จาตักชามะนาวชามะนาวชามะนาวนี่เครื่องปรุงเฝอเขาก็จะมีตัวนี้
ชามะนาว
อันนี้มะนาวอันนี้น้ำส้ม อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไอ้เส้นเฝอเดี๋ยวตักให้ดูก่อน นี่ ใส่มะนาวลงไปก่อน นี่นะทุกคนมะนาว มะนาวเสร็จแล้วก็น้ำส้มสายชูมันจะมีพริกด้วยน้ำส้มสายชูนี่ ตามด้วยอันนี้ คน mix mix กันเข้าไปอย่างนี้นะ mix mix โอ้เริ่มอืดแล้ว ก็อันนี้ โอ้ ชิมรสชาติกันดูนะ เนื้อหอมมาก เส้นเฝอก็นิ่ม อร่อย นั่งแบบติดหันหน้าเข้าผนังเลย ด้านบนเขาก็จะมีเนี่ยป้ายร้านเก่าแก่ กินเฝอแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วย กาแฟ อันนี้กาแฟเวียดนามนะแต่ว่าข้างบนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกาแฟแกมเหรอ อ๋ออันนี้เป็นแบบ ดำข้างในข้างน้ำนมกาแฟร้านนี้ก็เป็นไอศครีมเค็มๆเป็นเกลือนะ แล้วก็ mix อย่างนี้ กิน ดอกมัน